วันนี้จะตั้งคำถามใหญ่ทางการเมืองไทยเชิญแขกรับเชิญ4ท่านมาร่วมกันตอบเหมือนเป็นการเฉลยข้อสอบทางการเมืองว่าถ้าทักษิณกลับประเทศไทยสถานการณ์จะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญ4ท่านที่จะร่วมตอบโจทย์กับเราวันนี้ท่านแรกเป็นนักหนังสือพิมพ์อาวุโสเป็นคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ The Nation คุณประวิทย์ โรจนพฤกษ์ท่านที่2เป็นแกนนอนกลุ่มวันอาทิตย์สีแดงบก.ลายจุดครับคุณสมบัติบุญงามอนงค์ท่านที่3ยาวนะครับขออนุญาตอ่านเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายพลเมืองอาสาปกป้องแผ่นดินหรือกลุ่มเสื้อหลากสีแต่คุ้นหน้าค่าตากันดีเหลือเกินครับกับนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์ ท่านสุดท้ายเป็นผู้อำนวยการบริหารสถาบันอิสลาเป็นนักข่าวสืบสวนสอบสวนทางการเมืองมือหนึ่งของประเทศไทยคุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธิ์สวัสดีทั้งสี่ท่านครับ
สวัสดีครับ
ในฐานะที่ติดตามเรื่องคุณทักษิณมานานทำข่าวสืบสวนมานานถ้าคุณทักษิณกลับประเทศไทย สถานการณ์จะเป็นอะไรครับคุณประสงค์
ผมก็สงสัยอยู่ว่าตอนนี้ใครห้ามไม่ให้คุณทักษิณกลับ
กลับ ติดคุกนะครับกลับมาเนี่ยตอนนี้ไม่มีใครห้ามหรอกครับ
ไม่มีคนห้าม เขาขอ ตั้งสมมติฐานนี้กันแล้วกันนะครับ
กลับ
คุณทักษิณเนี่ยถ้ากลับมาในสมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็คิดอยู่แล้วว่าคุณรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยก็ไม่อยากจะ ที่บอกว่าล่าตัวเนี่ย
จริงๆไม่อยากให้กลับ
ไม่อยากให้กลับ
กลับ
ลองนึกภาพดูนะครับถ้าสมัยนั้นเนี่ยคุณทักษิณกลับมาแล้วเอาตัวมาได้จริงๆเนี่ยมาขังไว้ที่ลาดยาว
กลับ
นะครับหรือคลองเปรมเหมือนกับที่คุณขังคุณจตุพรขังคุณณัฐวุฒิเนี่ย ขณะคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิเป็นตัวลูกนะฮะ ก็ยังมีคนมา จัดม็อบทุกวันดูชุมนุมทุกวัน
ฮะ
และคุณทักษิณมาขังอยู่ที่ลาดยาวเนี่ยผมก็นึกภาพแบบว่าไอ้ถนนเส้นนั้นคงต้องปิดอาจจะมีคน ล้อมคุกลาดยาวหรือเรือนจำคลองเปรมเนี่ย ทุกวันแล้วก็คงเป็นหมื่นๆ
กลับ
แล้วก็จะมีการระดมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั้นรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เนี่ยที่บอกว่าไปล่าตัวเนี่ยผมคิดว่าจริงๆแล้วถ้าวิเคราะห์จริงแล้วเขาก็ไม่อยากให้กลับเพราะกลับมาสถานการณ์ทางการเมืองก็จะรุนแรง
กลับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ฮะ ที่พอรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เขาใช้พี่ชายเขาเนี่ย
กลับ
นะฮะกลับมาติดคุกนั้นไอ้กลับแบบติดคุกเนี่ยไม่มีอยู่ละ ไม่มีอยู่แล้ว
กลับ
นั้นทางเดียวที่จะกลับมาคือ
กลับมาโดยไม่ต้องติดคุก
ไม่ต้องติดคุกแล้วคดีเนี่ยจะต้องถูกล้างด้วย
กลับ
นะครับเพราะมันเป็นแนวทางอย่างนั้นจำได้คุณเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยพูดถึงพยายามแพรมเรื่องพระราชกฤษฎีกา
ฮะ
อภัยโทษบอกว่าจะต้องไม่ต้องติดคุกเลยไม่เห็นต้องร่างเหมือนรัฐบาลที่แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพระราชกฤษฎีกานั้นเนี่ยจะต้องเป็นไปตาม ไอ้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา
กลับ
ซึ่งยังไงก็ต้องติดคุกจนจะติดวันหนึ่ง2 วัน 3วัน
เอาคุณเฉลิมบอกไม่ต้องผมมีวิธีการของผมเดี๋ยวเอากลับมา 1 2 3 4 5 6 มาตรา
ไม่มีในสุดก็ไม่ได้ ก็ไม่รู้จบด็อกเตอร์ที่ไหนนะฮะ
ฮะ
<laughs> ซึ่งมันไม่ได้เพราะไอ้พระราชกฤษฎีกานั้นมันต้องออกตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาซึ่งยังไงก็ต้องติดคุก
กลับ
อย่างน้อยจะ1 วันก็ตามแต่แล้วก็ ปล่อยเพราะในนั้นเขียนคำว่าเป็นผู้ต้องโทษผมจำไม่ผิดนะครับในถ้อยคำนั้นพระราชกฤษฎีกานั้นเนี่ยไม่มีทางที่จะไม่ติดคุกจะติดวันหนึ่งสองวันก็อีกเรื่องหนึ่ง ดังนั้นไอ้ประเด็นที่คุณทักษิณจะกลับมาโดยติดคุกที่ผมบอก
ครับ
มันไม่มีอยู่แล้วนะครับในทางรัฐบาลนี้นะฮะยังคงมีอำนาจอยู่
ฮะ
ส่วนไม่ติดคุกเนี่ย มันก็เป็นปัญหาอยู่ก็มีชัดเจนแห่งกลุ่มพันธมิตรนี่ก็ประกาศว่า ต่อต้านอยู่2เรื่อง
ครับ
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญคือ1เรื่อง สถาบัน ที่2คือเรื่องคุณทักษิณกลับบ้านคือนิรโทษโดยที่ไม่ต้องอะไรฉะนั้นกลุ่มต่อต้านมีแต่ใหญ่ขนาดไหนอย่างไรจะระดมคนได้มากน้อยขนาดไหนผมคิดว่ามันมีปัจจัยการเมืองอื่น
ครับ
ประกอบด้วยนะครับแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ผมคิดว่าก็คงไม่เร็วนัก
ครับ
ที่ถ้าเกิดจะทำนะฮะผมไม่ทราบว่าจะทำหรือเปล่าแต่จะทำเนี่ยก็คงไม่เร็วนักที่คุณทักษิณจะกลับบ้าน
ครับนั้นถามคุณหมอครับถ้าคุณทักษิณกลับบ้านแล้วเป็นประเด็นแบบที่คุณประสงค์ว่า1มีนิรโทษกรรม2ไม่ต้องติดคุก สถานการณ์จะเป็นยังไงฮะ
คือผมคิดว่า ถ้าทักษิณจะตัดสินใจกลับมาเมืองไทยเนี่ย
ครับ
แสดงว่ามีกระบวนการที่จะเคลียร์ทางไม่ว่าจะเป็นแก้ไขรัฐธรรมนูญพรบปรองดองอะไรอย่างที่คุณเฉลิมว่านะครับซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยคนที่จะ คัดค้านเนี่ยเพราะรักความยุติธรรมนะครับว่าในคดีที่ตัดสินไว้เนี่ยนะฮะ คุณทักษิณก็ต้องกลับมารับโทษแล้วก็ถูกดำเนินคดีต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ที่จะ อยู่กลับมาอย่างปลอดภัยนะครับก็อาจจะอยู่แถวอุดรเชียงใหม่หรือว่าอะไรอย่างที่เขาบอกนะฮะก็มีคนทำผิดกฎหมายมากมายก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่แรกเนี่ยเขาต้องจับกลุ่มจะให้ไปกราบกรานอะไรเหมือนคราวที่มา
ฮะ ฮะ
สนามบินสุวรรณภูมิคราวที่แล้วเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับก็มีอย่างเดียวก็ถ้าเขาเคลียร์ทางแต่ตอนที่ กระบวนการที่เขาเคลียร์ทางเนี่ยผมว่าก็น่าจะมีปัญหาว่าคนก็คงมาประท้วงนะฮะว่าคุณกำลัง สร้างกฎหมายหรือพรบเพื่อที่ทำลายกฎหมายเพียงเพื่อให้คุณทักษิณเนี่ยพ้นโทษ
ครับทีนี้พลังของฝ่ายประท้วงยังเข้มแข็งแค่ไหนในสังคมไทยทุกวันนี้ฮะ
คือ ผมคิดว่าเข้มแข็งมากนะครับเพียงแต่ว่าที่เขาออกมาเนี่ยเขาบอกถ้าออกมาเทียน้อยๆเนี่ยนะฮะอย่าง ม็อบเสื้อหลากสีวันเสาร์เนี่ยก็โดน ดูถูกเหยียดหยามอยู่ว่ามาน้อยแต่จริงๆเนี่ยคิดว่าถ้าถึง จุดสุดท้ายว่ามีพรบออกมาจริงหรือคุณทักษิณจะกลับมาจริงเนี่ยคนก็คงออกมารวมตัวกันที่จะประท้วงแน่นอนครับ
ครับ คุณหมอทุกวันนี้เวลาเรียกชุมนุมกันคัดค้านการกลับมาของคุณทักษิณหรืออะไรก็สุดแล้วแต่เนี่ยคนมาร่วมชุมนุมกับคุณหมอมากน้อยแค่ไหนฮะ
น้อยฮะก็อย่างที่ทางสถานีก็ไปทำข่าวนะฮะแต่ว่าถ้าดูแบบว่าแบบ
ครับ
สะสมเช่นดูจากยอดที่ เวลาที่จะต่อต้านพระกฤษฎีกาอภัยโทษนะฮะต่อต้านการแก้ไขมาตรา112แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็จะ ร่วมกันถอดถอนครม.กับสสสวที่แก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะหลัก
ครับ
30,000 ตลอดนะครับแล้วก็จะมีคนที่บอกโอ้ยส่งมาไม่ได้ได้มาไม่ทัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็หลัก 30,000 ตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเข้มแข็งแน่นอน
ทีนี้ว่าถ้าเกิดมีกรณีคุณทักษิณกลับบ้านนิรโทษกรรมไม่ต้องติดคุก 30,000 ได้ไหมฮะ
เติมศูนย์อีกตัวได้ไหมฮะ
ครับ 300,000ครับคุณสมบัติถึงไหมฮะ300,000ถ้าเกิดว่ากรณีคุณทักษิณจะกลับบ้านจริงๆสถานการณ์จะเป็นยังไงฮะ
โอ้ ผมมองว่าผู้ชุมนุมทุกสีตอนนี้เนี่ย
ครับ
ก็มีบทเรียน เกี่ยวกับการใช้รูปแบบการชุมนุมในการที่จะ สร้างแรงกดดัน กับฝ่ายรัฐบาล ไม่เฉพาะกับเสื้อแดงนะผมคิดว่าทุกสีก็
ครับ
ถอดบทเรียนนะครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเมื่อหลังจากนั้นเนี่ย การเคลื่อนไหว ที่มีการเรียกการชุมนุมเนี่ยมันถึงมีปริมาณไม่มากนัก
อืม
นะอันนี้เป็นภาพรวมนะทั้งผมก็จะว่าทั้งในปีกของฝ่ายที่ไม่ชอบเสื้อแดงรวมถึงปีกเสื้อแดงนะ
ครับ
เสื้อแดงอาจจะมีกลุ่มใหญ่หน่อย
ครับ
นะแต่ก็ไม่ได้ออกมาในลักษณะที่ใหญ่โตอย่างที่เคยเป็นนะครับแต่ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าหากมันมีประเด็น ที่เป็นประเด็นที่โดนเนี่ยคนก็จะออกมาเยอะ
อืม
อีกเช่นกันที่คำถามคือว่าประเด็นคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
ที่ มีความผิดเพราะว่าไปเซ็นชื่อ ในการซื้อที่ดินให้ภรรยาเนี่ยนะ
ครับ
เวลาเราบอกว่าเนี่ยคุณทักษิณจะต้องรับผิดชอบ
อืม
ต่อ โทษของการจำคุกเนี่ย
อืม
คือผมสงสัยว่ามัน เขาคิดไปถึงเรื่องอะไรฮะมันคิดอยู่ว่าบนฐานว่าไม่ชอบคุณทักษิณหรือคิดว่าสิ่งที่คุณทักษิณทำเนี่ยจนมีความผิดทางคดีเนี่ยมันแย่จริงๆอันนี้
ฮะ
เป็นทัศนะผมนะ
ครับ
แล้ว ผมเกิดคำถามมานานแล้ว ว่านี่มันอะไรกันประเทศนี้คือมันเหมือนว่าคนทั้งมันมีคนอยู่จำนวนหนึ่งเนี่ย ทำทุกอย่างเนี่ย เพื่อจะทำลายทักษิณ
อืม
ในขณะเดียวกันมันก็มีคนอีกจำนวนหนึ่งไม่น้อยเหมือนกัน ทำทุกอย่างเพื่อจะช่วยคุณทักษิณ
ครับ
ถ้าสองกลุ่มเนี่ยมันยังมีอยู่มากเนี่ยนะครับและเขาไม่สามารถหาทางออกที่3ได้ผมคิดว่าอันนี้ถ้าทักษิณกลับมา ก็จะมีการเคลื่อนมวลชนทั้งสองนี้ออกมาบนถนนแต่ว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายปัจจัยนะครับผมยกตัวอย่างเช่น
ครับ อืม
สมมุติว่าถ้าเกิดมีการร่างรุ่นฉบับใหม่แล้ว309ไม่อยู่แล้ว
ครับ
ผมคิดว่าเป็นไปได้ที่คุณทักษิณจะกลับมานะครับแต่คุณทักษิณจะต้องประเมินนะแม้ว่าช่องทางกฎหมายเนี่ยจะเปิดโอกาสให้แต่ว่า จริงๆเนี่ย คนอยากจะเล่นงานคุณทักษิณน่ะเขาไม่อยากให้คนบางคนไม่ได้อยากจะให้คุณทักษิณแค่ติดคุกแค่2
อืม
ปี
ฮะ
คือมันก็เป็นเรื่องความปลอดภัยในชีวิตคุณทักษิณ
อืม
ว่าคุณทักษิณเนี่ยจะมีชีวิตรอดไหมถ้ากลับมาประเทศไทยถามจริงๆอันนี้เป็นประเด็นที่ผมรู้สึกว่าคุณทักษิณก็คิดออกนะ
ครับ อืม
ว่าก่อนจะออกจากประเทศไทยไปเนี่ยก็มีคดีลอบสังหารมีอะไรต้องหลายครั้งอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งอันที่สองอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมคิดว่า น่าเป็นเรื่องที่ลอมชอมได้ทุกฝ่ายจริงๆข้อเสนอผมก็คือว่าเป็นไปได้ไหมที่คุณทักษิณเนี่ย กลับเข้ามาในประเทศเนี่ย แล้วเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปกติ
ครับ
ยุติธรรมสากล
อืม
นะครับหมายความว่า เมื่อ309เนี่ยการกระทำใดๆของคณะรัฐประหารหมดไปแล้วเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยจะต้องกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมใหม่ซึ่งเป็นกระบวนการยุติธรรมปกติ มันก็จะทำให้คุณทักษิณเนี่ยสามารถกลับเข้ามาได้
อืม
และตัวเองก็เข้าสู่กระบวนการ หมายความว่าก็ไปพิสูจน์กันเพราะคุณทักษิณก็ไปเกี่ยงงอนใช่ไหมครับว่าคตส.เนี่ยเป็นองค์กรที่จัดตั้งโดยคณะรัฐประหารไม่มีความเป็นธรรม
ฮะ อืม ครับ อืม
ทำให้มีการตัดสินอะไรทั้งหลายก็ว่ากันไปนะทีนี้เอาถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้ามันกลับมาสู่หลักเกณฑ์ที่ทุกคนในสังคมยอมรับได้ก็คือกระบวนการยุติธรรมคนยังติดใจว่าคุณทักษิณเนี่ยกระทำความผิดจริง
อืม
ไม่ใช่คดีรัชดาเท่านั้นอาจจะมีคดีอื่นด้วยก็เข้าสู่กระบวนการปกติถ้าเข้าสู่กระบวนการปกติแบบนี้ได้เนี่ยโปรเซสแบบนี้ผมก็คิดว่าบรรยากาศประเภทเอามาห้ำหั่นกันเนี่ยก็อาจจะน้อยลง
ฮะ อืม ครับเรื่องคดีความเดี๋ยวจะกลับมาคุยกับคุณประสงค์อีกทีหนึ่งทีนี้เอาประเด็นนี้ให้จบก่อนประเด็นใหญ่คุณประวิตรนะถ้าทักษิณกลับบ้านจะเป็นยังไงฮะ
ก็คงวุ่นวายพอสมควร
ครับ
ผมเห็นด้วยกับ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติเมื่อกี้ที่พูดว่าก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยคงระดมพลอันนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ส่วนจำนวนเท่าไหร่เนี่ยมันอีกเรื่อง
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่ผมห่วงคือ6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสังคมไทยซึ่งรวมถึงสื่อกระแสหลักด้วยเนี่ย มีมุมมองต่อคุณทักษิณนี่อย่างรุนแรงมากคือถ้าไม่ชอบ ก็เกลียดเลยผมขอใช้คำว่าเกลียดนะฮะและ
ครับ
เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเพราะเราพูดถึงการเมืองนักการเมืองเราจะสู้เราจะไม่เอานักการเมือง เห็นต่างวิพากษ์วิจารณ์ก็ได้แต่มันไม่จำเป็นต้องเกลียดตอนนี้เนี่ยมันเป็นเส้นแบ่งระหว่างความคลั่งไคล้กับความเกลียด ผมใช้ความเกลียดแล้วจะย้ำอีกทีเพราะว่าเคยอ่านหนังสือ magazine BK Magazine ซึ่ง
ครับ
คุณหมอตุลเนี่ยให้สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษนะฮะเป็นรายอาทิตย์ที่แจกฟรี
อืม
แล้วในบทสัมภาษณ์เนี่ยก็คุณหมอตุลก็พูดเองว่าเขาใช้คำว่า hate ผมจะคงต้องแปลเป็นคำอื่นไม่ได้คุณหมอตุลพูดให้สัมภาษณ์ว่าคุณหมอเนี่ยเกลียด คุณทักษิณ ไอ้ความเกลียดและกับความคลั่งไคล้ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นปมที่ สื่อไทยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะโดยเฉพาะสื่อกระแสหลักโดยรวมนะฮะไม่ทั้งหมดว่าจะยกเว้น
ครับ
<laughs> รายการคุณพิญโยให้หนึ่งรายการนะครับ
สาธุฮะสาธุ
เมื่อกี้ตอนขามาเนี่ยผมนั่งแท็กซี่คือ
ครับ
คนขับก็คงเดาได้ว่าส่วนใหญ่เป็นเสื้อแดงก็เป็นเสื้อแดงแล้วผมก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่เขาก็ฟัง
อืม ครับ
FM 92.25 ผมก็ไม่รู้ปรากฏว่าไอ้ 92.25 เสียงก็ขาดๆบ้างแต่เขาก็ไปดีเลย์สัญญาณมาจากเอเชียอัปเดต
ครับ
ข่าวมันก็เป็นอีกโลกหนึ่งเลยเขาก็อยู่ของเขาอีกโลกหนึ่งเลย
ฮะ
คนที่ดูทีวีช่องสีฟ้าของประชาธิปัตย์หรือ ASTV ตอนนี้อยู่กันอีกโลกหนึ่ง
ฮะ
ที่เป็นห่วงคือเขาจะจัดการกับความต่างอย่างไรจริงๆแล้วผมไม่อยากเห็นการหมกมุ่นผมคิดว่าสื่อไทยและสังคมไทยเนี่ยหมกมุ่นกับคุณทักษิณเกินไป
อืม
ผมคิดว่าประเด็นของสังคมไทยที่เป็นปัญหาเนี่ยมันมีกว้างไกลกว่าคุณทักษิณมากเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณทักษิณจะกลับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะฮะผมอยากจะเห็นสื่อและสังคมเนี่ยพยายาม ใช้อารมณ์ความรู้สึกให้น้อยลงมอง ให้กว้างขึ้นอยากจะเห็นเสื้อแดงเนี่ยเริ่มจัดมหกรรม มองดูด้านลบ ข้อบกพร่องของคุณทักษิณจะได้ไหมจะคาดหวังจากคนอย่างคุณสมบัติที่ถือว่าเป็นคนที่เป็นฝ่ายก้าวหน้าของในฝ่ายเสื้อแดงได้หรือเปล่า
ฮะ อืม ครับ
ในขณะเดียวกันฝั่งเสื้อเหลืองหรือกลุ่มหลากสีที่เขาถูกเรียกอย่างที่ไม่ชอบว่าเป็นสลิ่มนะอย่างคุณหมอตุลได้ตำแหน่งเป็นสลิ่มเนี่ย
ฮะ
<laughs> คือลองมาดูได้ไหมว่านอกจากเกลียดทักษิณเนี่ยเรามองเห็นหรือเปล่าว่าคนที่คลั่งไคล้หรือชอบหรือเลือกหรือสนับสนุนคุณทักษิณเนี่ยจริงๆแล้วทำไมเขาถึงไปลงเอยกับคุณทักษิณนอกจาก ข้อกล่าวหาหรือความเชื่อเรื่องการซื้อเสียงหรืออะไรต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทักษิณเป็นคล้ายๆกับเป็นกระจกเงาให้กับ
อืม
คนยากคนจนจำนวนมากที่เป็นเสื้อแดงหรือเปล่าที่เขารู้สึกว่าเขาต้องไปฝากผีฝากไข้เพราะว่าพรรคการเมืองอื่นเนี่ยไม่สามารถจะให้นโยบายหรือสิ่งที่เขาอยากจะเห็นได้เพราะว่าสังคมตอนนี้มันไม่มีความเท่าเทียมกันอันนี้ต่างหากสิ่งที่น่าสนใจที่ผมสนใจกว่าคืออาการ
ครับ อืม
ที่ต้องถกเถียงว่าทักษิณจะกลับหรือไม่กลับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นอาการของสังคมที่หมกมุ่นกับตัวบุคคลมากไปแล้วก็ไม่สามารถจัดการกับความเห็นต่างได้ฮะ
ครับทีนี้ต้องกลับมาถามคุณหมอคุณหมอไปให้สัมภาษณ์ว่าเกลียดคุณทักษิณจริงหรือเปล่าแล้วก็หมกมุ่นกับคุณทักษิณมากไปจริงหรือเปล่าหรือว่านี่ก็คืออาการปกติของสังคมอย่างหนึ่งที่จะค้านคุณทักษิณ
อย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะแก้ปัญหาของสังคมเนี่ย
ครับ
นะครับเราต้องดูว่า ปัญหามันอยู่ตรงไหน ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าคุณทักษิณเนี่ยใช้ช่องว่างที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับเอามาเป็นประโยชน์ให้กับตัวเอง นะฮะใช้กำลังเงินทุนทรัพย์หรืออะไรเพื่อที่จะดึงคนเหล่านี้เนี่ยมาเป็น ผู้สนับสนุน นะครับซึ่งเขาไม่สามารถทำอย่างนี้กับคนกลุ่มอื่นๆได้เขามองว่าโดยจำนวนนะครับโดยฐานะอะไรเนี่ยตรงนี้เขาดึงมาได้แต่หากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าผมเกลียดผมยอมรับแต่คนต้องถามผมบอกว่าทำไมผมจึงเกลียด เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขากำลังทำลายสังคมไทยอยู่และกำลังทำให้สังคมไทยมันแย่ลงเรื่อยๆแม้กระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยความที่ว่าแตกต่างแตกแยกเนี่ยตั้งแต่ปี 44 มันไม่ใช่ดีขึ้นนะครับมันห่างขึ้นเรื่อยๆ นะฮะถ้าเกิดแบบว่า เขาแก้ไขปัญหาแล้วดีขึ้นซึ่งผมก็เลือกเขาเมื่อปี 44 หวังว่าจะให้ดีขึ้นปรากฏว่า 11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันแย่ลงเรื่อยๆนะครับเข้ามาเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ยิ่งแย่ลงไปใหญ่เลย นะครับปี 55 แย่กว่า 54 นะฮะที่เราหวังว่าได้300 บาทกับ 15,000 บาทจะดีขึ้นเนี่ยปรากฏว่า คนของพรรคเพื่อไทยของรัฐบาลบอกว่าไม่เห็นแพงอะไรเลยแต่คนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยที่เราจ่ายข้าวแกงอยู่เนี่ยแพงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเกลียดอย่างมีเหตุผลเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะแก้เนี่ยนะผมบอกเลยถ้าสถาบันพระปกเกล้าหรือกรรมาธิการปรองดองเนี่ยจะบอกว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรลดความแตกแยกผมบอกทำไมคุณไม่เสนอบอกว่าคนที่กระทำผิดเนี่ยต้องยอมรับความผิด
อืม
นะครับเรามาดูสื่อเนี่ยนะฮะบอกเลยมีใครกล้าที่จะเอา คดีความต่างๆนะฮะไม่ต้องเอาคดีที่รัชดาซึ่งผมว่ากระจอกมากเนี่ยแต่คดี 46,000 ล้านเนี่ยนะฮะลองมาวิเคราะห์ดูว่ามันผิดจริงหรือเปล่าเขาคุณทักษิณทำตามที่ศาลฎีกานะฮะ ขณะคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยพิพากษาไว้เนี่ยจริงหรือเปล่าไม่เคยมีตั้งแต่วันนี้พิพากษาไม่เคยมีสื่อใดเนี่ยเอาออกมาวิเคราะห์เป็นข้อๆถ้าเกิดเราเข้าใจตรงกันนะครับจะเสื้อแดงเสื้อเหลืองหรือคนทั้งประเทศหรือทั้งโลกเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าทำไมเนี่ยคนบางกลุ่มซึ่งเคยเลือกคุณทักษิณเนี่ยในนามพรรคไทยรักไทยเนี่ยให้บริหารไว้วางใจให้บริหารราชการแผ่นดินเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยเขาถึงเกลียดเพราะว่าตอนนี้เขากำลังเป็นตัวปัญหาที่แท้จริงของสังคมไทยไม่ใช่ความแตกแยก
ครับ
โทษไม่ใช่ความแตกต่างคุณทักษิณใช้ความแตกต่างของสังคมเนี่ยเป็นเหยื่อหรือเป็นเครื่องมือทางการเมืองของเขาต่างหากครับ
ครับ ครับ อยากจะไปที่คดีแต่เดี๋ยวขอประเด็นนี้จบก่อนคุณสมบัติตกลงคุณทักษิณเป็นรากฐานของปัญหาทั้งหมดในสังคมไทยตามที่คุณหมอตุลได้ว่ามาหรือเปล่าครับ
คือผมคิดว่าคุณทักษิณถูกลากมาเป็นคู่ขัดแย้ง ในปัญหานี้คือจะบอกว่าคุณทักษิณไม่ใช่ตัวปัญหาเลยแต่คงไม่ได้ หมายความว่าเป็นหนึ่งในปัญหาแล้วนะไม่งั้นไม่ถึงขนาดต้องจัดซีรีส์ขนาดนี้
ครับ
เพียงแต่ว่าเราจะต้องมองอย่างที่เขาเป็นจริงคือเขา
ครับ
ปัญหาทักษิณคืออะไร คนรักทักษิณมีเยอะเกินไป
อืม
นี่เรื่องที่หนึ่ง
ฮะ
สองเนี่ย การเติบโตของทักษิณและพรรคไทยรักไทยนั้นเนี่ย อาจจะทำให้พรรคการเมืองที่สองเนี่ยห่างกันจน คือกระสุนพันเอาอะห่างกันจนไม่มีโอกาสเป็นรัฐบาลได้อีก
ฮะ อืม
อันที่สาม มันมีคนที่มีอำนาจมีบารมีในสังคมเนี่ยนะซึ่งเวลาใครไปมาเนี่ยก็จะต้องเข้าหากันเนี่ยนะครับตำแหน่งอะไรเนี่ยบทบาทคนเหล่านี้ลดทอนลงมาเรื่อยๆ นะครับแน่นอนครับคุณทักษิณก็มีมือมีไม้มีนักการเมืองที่เขาเรียกอะไรเสือสิงห์กระทิงแรดทั้งนั้น
ครับ
นะครับก็อาจไปก่อวีรกรรมไว้ไม่น้อยนะครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้ก็สะสมทำให้ คุณทักษิณเนี่ย มีคนที่ไม่ชอบเนี่ยค่อนข้างเยอะ และหลังจากนั้น นะครับเหตุการณ์ทางการเมืองพัฒนาต่อเนื่องกันจนเกิดเหตุการณ์ 4-5 ปีเนี่ย ก็ทำให้ตัวละครอย่างคุณทักษิณเนี่ยก็ยังไม่ยอมออกจาก
อืม
เกมการเมืองคือดิ้นสะบัดกันจนทำให้แผล ที่มันมีอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ยมันฉีกมันขาดคือต่างฝ่ายยังมีแรงกันอยู่
ครับ
ก็จะฟัดกัน
อืม
นะครับแต่ว่าผมไม่คิดว่าคุณทักษิณเป็นปัจจัยหลักที่สุด
ครับ
ในทัศนะผมนะ
อืม
ผมว่าไม่ใช่นะครับ แต่ว่าคุณทักษิณเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องจัดการปัญหาคือต้องจัดการเอาคุณทักษิณกลับเข้ามาจัดการปัญหาจะทางใดทางหนึ่งนะก็ต้องกลับมาแล้วก็จัดการเรื่องนี้ให้จบ
ครับ ครับคุณประสงค์ถ้าอย่างนั้นเท่าที่คุยกันมาเนี่ยคุณประสงค์มองบทบาททางการเมืองในอดีตที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันของคุณทักษิณอย่างไรแล้วมองคดีความที่ติดค้างคาตัวคุณทักษิณอย่างไรฮะ
คืออย่างเงี้ยเมื่อกี้ เราพูดถึงคุณทักษิณ เราพูดถึงมาตรฐานสากล นะครับเราพูดถึงหลายๆเรื่อง นะครับทีนี้ผมคิดหนึ่งว่าเราพูดถึงมาตรฐานสากลปั๊บเนี่ยหรือเราพูดถึงความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยเราพูดถึงรูปแบบเราควรจะพูดถึงทั้งรูปแบบและเนื้อหา ถ้าเราพูดถึงกระบวนการยุติธรรมปกติเราต้องพูดถึงการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมปกติที่เกิดขึ้นด้วยหรือเปล่า นะฮะเราต้องพูดทั้งสองด้านไม่ใช่พูดถึงแต่รูปแบบว่าเป็นกระบวนการยุติธรรมปกตินะครับแล้วก็พฤติกรรมต่างๆเราพูดถึงสากล ผมอยากจะเรียนว่าเวลาพูดถึงพฤติกรรมสากลเนี่ย เราพูดประเทศที่เจริญแล้ว ผมนึกดูนะครับผมไม่ต้องพูดถึงผิดกฎผมยังไม่พูดถึงว่าผิดกฎหมายถึงขั้นต้องติดคุกหรือเปล่า พูดถึงว่าความเหมาะที่จะเป็นผู้นำประเทศหรือเปล่า นะครับ ผมถามเลยครับเคยมีประเทศไหนไหมฮะที่เราชอบอ้างนะประเทศที่เผด็จการเราไม่ต้องไปพูดถึงนะ ที่ผู้นำประเทศเนี่ยเป็นผู้นำประเทศอยู่ แล้วปล่อยให้ภรรยา ของตัวเอง ไปทำการค้าขายหรือซื้อที่ดินหรือไปทำการค้าขายขนาดใหญ่มูลค่าหลายร้อยล้าน กับรัฐบ้าง ยกตัวอย่างผมเห็นทุกประเทศพี่ ไม่ต้องพูดถึงอินโดนีเซียเก่าๆสมัยซูฮาโตไม่ต้องพูดนะฮะ พูดถึงประเทศที่เราชอบยกย่องกันนักหนาเนี่ย ผู้นำประเทศปล่อยให้ภรรยาหรือภรรยาตัวเองไปทำการค้าขายหรือซื้อที่ดินทำสัญญากับรัฐเนี่ยไม่ว่าจะถูกหรือผิดนะ มูลค่าหลายร้อยล้านบาทบ้าง ภรรยาโทนี่แบร์ไปซื้อห้องชุด2ห้องนั่นนะ เกือบตาย ขณะที่เป็นนายกนะ
ครับ
เพิ่นได้ลดสิทธิ 10% เหมือนกับคนอื่น เกือบตาย นะครับเราเห็นประเทศไหนบ้างที่มันมีคำถามเนี่ย ผมไปเห็นบก.ทุกฉบับที่ไปหรือเป็นบรรดานักข่าวอาวุโสทุกฉบับเนี่ย เวลาไปสัมภาษณ์คุณทักษิณเนี่ย ไม่เคยสัมภาษณ์ถึงพฤติกรรมที่เกิดขึ้นตั้งแต่เล่นการเมือง เนี่ยไม่ทราบคุณพิญโยเรื่องจดหมาย
ครับ
ฉบับนั้นเนี่ยจะขึ้นจอให้คนเห็นได้ไหม
เดี๋ยวขึ้นจอให้ดูครับ
ฮะ จดหมายฉบับนั้นเนี่ยช่วงนั้นนะผมจะไม่พูดใครผิดใครถูกนะผมเล่าข้อเท็จจริงให้ฟัง ก็คือว่า ช่วงนั้นผมทำข่าวซุกหุ้นได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ที่ประชาชาติธุรกิจ พูดถึงพฤติกรรมที่คุณทักษิณและภรรยาเนี่ยน่าจะนะเพราะตอนนั้นมันไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนเพียงแต่พฤติกรรมสงสัยว่าน่าจะที่จะเอาหุ้นเนี่ยไปฝากไว้ชื่อคนรับใช้ แล้วก็คนรถได้ 2-3 สัปดาห์ก็มีจดหมายฉบับหนึ่งนะครับ เขียนด้วยลายมือจนวันนี้ผมก็ไม่รู้เป็นเวลาจดหมายฉบับนี้ผมเก็บไว้ตอนนี้หาไม่เจอเพราะย้ายบ้านแต่ว่าผมได้เอาจดหมายฉบับนี้นะใช้ชื่อว่า Secret Nominee เป็นลายมืออย่างดีเลยนะครับเป็นกระดาษเก่าไปพอดีไปโพสต์ไว้ในเว็บไซต์ของผมเองคือประสงค์ .com เนี่ยนะครับเป็นลายมือเนื้อความจดหมายโดยสรุปคร่าวๆคือว่า ได้เห็นข่าวได้เห็นชื่อคุณบุญชูและคุณดวงตา นะครับคุณบุญชูดวงตาเนี่ยถึงบางอ้อ ว่าเป็นใครฟังดูคุ้นๆก็ถึงบางอ้อก็เลยเปิดหนังสือ Who is Who Business and Finance ซึ่งอยู่ในเครือการเงินการธนาคารมีการจัดอันดับ200เศรษฐีหุ้นไทยขึ้นมา ถึงบางอ้อว่าอ๋อ นายผู้หญิงกับนายผู้ชายเนี่ยรวยที่สุดคือถือหุ้นในนามตัวเองเนี่ย 40,000 ล้านในหุ้นชินนะฮะ ถึง 50% แล้วคุณดวงตาเนี่ยกับคุณบุญชูเนี่ยดวงตาถืออยู่ 3,000 กว่าล้านถือหุ้นชินอยู่6ล้านหุ้น 3,000 กว่าล้าน แล้วคุณดวงตาคุณบุญชูเนี่ยถืออยู่ 2,900 แต่คนเขียนยังตกไปคนหนึ่งคุณชัยรัตน์เชียงพฤกษ์อีกคนหนึ่ง
ครับ
ถืออยู่ 5,000 กว่าล้านคือ3คนรวมกันเนี่ยถือหุ้นอยู่ 11,000 ล้านบาท
ประเด็นที่คุณประสงค์พยายามจะชี้คืออะไรฮะ
ก็คือว่าเมื่อถือหุ้นอยู่ 11,000 ล้านเนี่ยมันก็เป็นรากฐานของคดีซุกหุ้นในเวลาต่อมา
ครับ
แต่คุณทักษิณเนี่ยนั่นปี 37 นะฮะเหตุการณ์ปี 37 คุณทักษิณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ คุณจำลองเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมคุณจำลองมีหัวหน้าพรรคเป็นพลังธรรมบอกว่ามีนโยบายให้รัฐมนตรีทุกคนแสดงบัญชีทรัพย์สิน คุณทักษิณก็มาเขียนเลยนะเขียนด้วยลายมือว่าตัวเองมีทรัพย์สินเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ทั้งหมดเลย แต่ไม่มีทรัพย์สินส่วนที่คนใช้ถืออยู่ 11,000 ล้านนะฮะ แล้วคุณทักษิณยอมรับนโยบายคุณจำลองใช่ไหมฐานะที่เป็นลูกพรรคแต่ไม่ได้มีทรัพย์สินส่วน 11,000 ล้านนี่นะครับสมัยเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสมัยคุณชวนหลีกภัย ต่อมาไอ้เนี่ยไอ้หุ้นที่มันฝากอยู่กับคนใช้เนี่ยมันก็หลุดเรื่อยมาจนถึงสมัยคุณเป็นรองนายกสมัยพลเอกชวลิต
ครับ
ก็ยังอยู่ในชื่อคนใช้อยู่ก็ไม่ได้แสดง
อืม
ก็ถูกปปช.เล่นงาน ผมถามว่าไอ้ประวัติศาสตร์ตรงนี้ แล้วคุณทักษิณก็ไปขึ้นศาลรัฐธรรมนูญ
ฮะ
ว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยว่าคนใช้ถือหุ้นอยู่ มันเป็นไม่ได้ลงหนังสือขนาดนั้นไปรู้ได้ยังไง
อืม
นี่คือพฤติกรรมผมไม่ได้พูดถึงถูกและผิดนะฮะการที่คุณ ไม่พูดความจริงนะนี่พูดอย่างสุภาพนะไม่พูดความจริงต่อสาธารณชนเนี่ยแบบนี้เป็นจำนวนหมื่นหมื่นล้านหุ้นที่ถือเนี่ยถึง1 ใน 4นะฮะ 40,000 กับ 10,000 ล้านก็ 25% นี่คือพูดถึงข้อเท็จจริง ในตรงนี้ แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ยังเชื่อนะว่าบอกว่า8-7โดยไม่จงใจเพราะมันลงหนังสือมันต้อง 5-6 ปีละ
ครับ
เนี่ยคือนี่แค่ตอบคำถามได้เคยมีคนถามว่าคุณทักษิณทำไมเอาหุ้นไปฝากไว้คนใช้ 10,000 ล้านเพื่ออะไร
ครับ
คุณทักษิณเคยตอบประเด็นนี้ไม่เคยมีการตอบประเด็นนี้นะครับ
ครับ
แล้วจึงมีประเด็นต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงประเด็นนี้มันพัวพันคุณทักษิณเรื่อยมาจนถึง แม้แต่ จนปี 49 ก็ยังพัวพันประเด็นแบบนี้
เอาประเด็นนี้ก่อนเดี๋ยวจะมาถามคุณประวิตรว่าเนี่ยคุณประสงค์กำลังเปิดประเด็นเรื่องคุณสมบัติเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเรื่องของคุณทักษิณโดยตรงซึ่งเป็นประเด็นจากอดีตเชื่อมโยงมาสู่ปัจจุบันและกำลังจะตามไปในอนาคตคุณประวิตรมองประเด็นคุณสมบัติส่วนตัวคุณทักษิณยังไงฮะ
แล้วไม่เคยตอบ
ผมมีปัญหากับคุณสมบัติส่วนตัวคุณทักษิณนะฮะ
ครับ
แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วง ซึ่งเดี๋ยวต้องเริ่มกับว่าผม ยินดีด้วยนะครับที่มี สื่อที่ตรวจสอบคุณทักษิณได้อย่างเข้มแข็งอย่างคุณประสงค์ ปัญหาก็คือผมคิดว่าคนเสื้อแดงเนี่ยเขารับไม่ได้เพราะเขาตระหนักว่าในสังคมไทยเนี่ยบุคคลที่มีอำนาจหรือที่เรียกว่าบุคคลสาธารณะที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับสังคมเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้เท่าเทียมกันทั้งหมด ก็พูดแค่นี้พูดมากกว่านี้ก็พูดไม่ได้อีก
ครับ
ตรงนี้แหละฮะมันถึงมาว่าโอเคถ้าอยากจะตรวจสอบเนี่ยแดงเขาจะบอกคุณก็ตรวจสอบกันทั้งแผ่นดินได้หรือไม่ โทษนะครับคงพูดมากกว่านี้ไม่ได้แต่ผมคิดว่าคำตอบก็คือตรวจไม่ได้อันนี้คือปัญหาแต่เพราะคุณทักษิณเป็นเช่นนั้นนั่นเป็นปัญหาส่วนหนึ่งที่คนเสื้อแดงจะต้องยอมรับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่เห็นด้วยกับคุณสมบัติที่พูดเมื่อกี้ว่าปัญหาของทักษิณคืออะไรเปิดอัญประกาศคนก็คือคนรักทักษิณมีเยอะเกินไปปิดอัญประกาศด้านหนึ่งอ่ะใช่แต่อีกด้านหนึ่งก็คือก็อย่างที่คุณประสงค์ว่าไงก็เพราะมีคนจำนวนมากเป็นล้านๆเหมือนกันถูกไหมครับรวมถึงคุณประสงค์ตั้งคำถามว่าคุณทักษิณเนี่ยตกลงโกงกินหรือไม่มี ความซื่อสัตย์หรือไม่หรือต้องการล้มสถาบันหรือไม่อันนี้ก็คือปัญหาแต่เราอย่ามา หลอกตัวเองว่าในสังคมไทยเราตรวจสอบได้ ทุกคนนะครับแล้วพอจะไปตรวจสอบเฉพาะทักษิณกับนักการเมืองทั่วไปเอาแค่งบรับทหารนะไม่ต้องพูดถึงอย่างอื่นอันนี้ก็เป็นปัญหาแล้วอันนี้คือเรื่องที่มันถึงไม่จบเพราะเราไม่สามารถพูดกันทั้งหมดได้ว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นเขาเรียกอะไรภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ครับ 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 ครับ
level playing field
ครับ
คือเท่าเทียมกันหมดในการตรวจสอบหรือเปล่า ไม่ได้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มแล้วก็อย่างนี้ทุกครั้งแหละครับเวลาหมดพรุ่งนี้จะกลับมาคุยกันต่อในรายการตอบโจทย์ว่าถ้าคุณทักษิณเกิดเปลี่ยนใจไม่กลับประเทศสถานการณ์จะเป็นอย่างไรวันนี้ผมพร้อมแขกรับเชิญ4ท่านทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ